เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน 2558 นี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันจัดโครงการกำแพงศิลปะเฉลิมพระเกียรติโดยนำนักศึกษาสถาบันศิลปะทั่วประเทศมาแสดงและสร้างสรรค์งานศิลปะลงบนรั้วความยาว 300 เมตร ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
นับตั้งแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำการส่งมอบพื้นที่สำนักงานเดิมบริเวณถนนราชดำเนินกลางให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อนำพื้นที่บริเวณนี้ไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์โดยทำการล้อมรั้วพื้นที่เป็นการชั่วคราวแต่ปรากฏว่ารั้วที่ล้อมเอาไว้กลับเต็มไปด้วยการขีดเขียนข้อความและรูปภาพที่ไม่เหมาะสมเป็นที่สะดุดตาของผู้สัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ด้วยเหตุนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงหารือร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นสำนักงานเขตพระนครและคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา โดยกำหนดให้มีการใช้รั้วที่ล้อมรอบพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะภายใต้โครงการชื่อกำแพงศิลปะเฉลิมพระเกียรติโดยนำเยาวชนจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน 120 คนมาร่วมกันทำความสะอาดและทาสีรองพื้นลงบนรั้วซึ่งมีความยาวรวมกันประมาณ 300 เมตรก่อนจะเชิญชวนนักศึกษาจากสถาบันศิลปะต่างๆทั่วประเทศให้มาร่วมกันรังสรรค์ผลงานศิลปะที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้ปรากฏต่อสายตานักท่องเที่ยวรวมทั้งสร้างทัศนียภาพที่ดีให้กับพื้นที่ประวัติศาสตร์อย่างถนนราชดำเนิน
เราอยากเห็น เด็กและเยาวชนมาร่วมใจกันในการสร้างวินัย วินัยนั้นทำได้หลายอย่าง แม้กระทั่งในด้านของศิลปะนะ เราจะสังเกตเห็นมีการขีดเขียนตามกำแพงที่ว่างๆ ตึกร้างๆ หรือว่าตอม่อของรถไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคน วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาร่วมมือร่วมใจกันที่จะทำให้เกิดความเป็นศิลปะ ที่สวยงาม แล้วก็ น่าชื่นชมต่อชาวต่างชาติที่ผ่านไปผ่านมา เพราะฉะนั้นที่ถนนราชดำเนินแห่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ที่สำนักงานทรัพย์สินร่วมกับกทม.และหน่วยงานได้ริเริ่มขึ้น
งานของหนูนะคะก็จะเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับว่า กรุงรัตนโกสินทร์ด้านรอบเกาะอ้อยค่ะที่จะ ท้องสนามหลวงมีวัดพระแก้วมีศาลหลักเมืองมีพระราชวังต่างๆนะคะโดยสื่อออกมาในงานของลายไทยอะค่ะแบบลายไทยประยุกต์เพื่อให้ชาวต่างชาติได้ตระหนักเห็นถึงว่าลายไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะต่อให้เป็นงานสถาปัตย์ยังไงก็แล้วแต่มองจากมุมสูงมานี่คือลายไทย เป็นการแบบบ่งบอกว่าเอกลักษณ์ของไทยสามารถทำได้หลายอย่างสามารถประยุกต์ก็ได้ให้ชาวต่างชาติรู้ว่ามันคือ Modern Art
ทั้งนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีการประเมินว่าผลงานศิลปะร่วมสมัยจากฝีมือของนักศึกษาเหล่านี้ จะจัดแสดงอยู่คู่กับถนนราชดำเนินกลางไปอีกอย่างน้อย 3-4 ปี ก่อนที่กรุงเทพมหานคร จะทำการรื้อถอนรั้วออกไป เพื่อปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์